Eat ปลา
No eat ปลาร้า
ไม่อร่อย
ไม่อร่อย Hello folkens สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทักทายวันเสาร์นะคะ ไม่ได้มาคุยกันนานแล้วเนาะ ป้าย่าก็ไปนู่นนี่นั่นเนาะ <laughs> ก็เลยอยากมานั่งคุยนะคะ หลายๆคนถามป้าย่านะว่าป้าย่า ข่าวเรื่องของการ สามีไม่ให้กินอาหารไทยมันมีจริงๆเหรอเนาะ ป้าย่าก็เลยมานั่งคิด คนอื่นที่ป้าย่าเคยได้ยินนะ ก็มีจริงๆนะคะ มีจริงๆ ห้ามจริงๆ ที่เคยได้ยินนะ ไม่ได้รู้ไม่เห็นไม่รู้จักนะคะว่าเป็นใครแต่ได้ยินมาว่า เคยถึงขนาด จับทิ้งอะโยนทิ้งหรือว่าก็เอากระเป๋าเสื้อผ้าโยนออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคือเขารับไม่ได้กลิ่นอาหารไทย บางอย่างนะคะ นั่นแหละแต่ ที่ป้าย่าประสบมานะ เอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะ เป็นบรรทัดฐานเนาะอันนี้เอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานนะ อาจจะไม่เหมือนคนอื่นๆเนาะ เขาห้ามไหมเรื่องกลิ่นอาหารแรงนะคะ เขาก็ห้ามแบบว่าห้ามแบบไม่ได้บังคับนะคะโหกลิ่นเหม็นจัง แอชนะคะคำนี้ที่เขาพูดประจำ แต่ ห้ามไหมห้าม <coughs> แต่ไม่ได้บอกว่าห้ามกิน เขาไม่ได้สั่งนะคะ เขาไม่ได้สั่ง เขาห้ามว่า เอ้ยเหม็นน่ะ กินอะไรเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย เขาก็พูดแค่นั้นนะคะ อันนี้บ้านของป้าย่านะ ลุงนะ แกก็บอก เฮ้ยเหม็น ทำอะไรอีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ย อาหารที่มีกลิ่นแรงเนาะ ไม่ว่าจะเป็นส้มตำปลาร้านะคะ อะไรที่เกี่ยวข้องกับปลาร้าเนาะ อ่ะ เอาปลาร้าแล้วกัน บ้านป้าย่านะ ปลาร้า น้ำปลา หน่อไม้ดองนะคะ แล้วก็ กะปินะคะ แล้วก็อีกอย่างแกงส้มใต้ <laughs> แกงส้มกลิ่นแรงมากนะคะ ฝรั่งเขาจะไม่ชอบกลิ่นกระชายนะคะ อย่างน้ำยา ขนมจีนนะป้าย่าทำอย่างเงี้ยเขาก็มีบ่นนะ มีบ่นว่าเอ้ยกลิ่นอะไรอะแรงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ กินอะไรอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ทั้งพ่อทั้งลูกนะคะ แต่ลูกเนี่ยเราบ่นกลับไม่ได้นะ เราก็บอกแค่ตอนแรกๆนะเขาพูดมาป้าย่าก็เงียบนะ ไม่อยากต่อล้อต่อเถียง ไม่อยากมีเรื่องมีปัญหานะคะ อยู่ด้วยกันเนาะ เรา ทำกินจริงๆ มันก็มีกลิ่น เราเป็นคนกิน เราชอบกลิ่น อุ๊ย กลิ่นกระชายหอม แต่ไม่ใช่ เขาไม่ใช่นะคะ เขาเหม็น ฉะนั้นอะไรที่มันจะก่อเกิดการเป็นปัญหาในบ้านนะป้าย่าก็เงียบนะ แรกๆป้าย่าก็เงียบ เงียบ หลายๆครั้งเข้ามันก็ทนไม่ได้นะป้าย่าก็จะบอกว่า เฮ้ย อย่ามาพูดแบบนี้กับอาหารฉันนะ เขาจะบอก แอช กินอะไรอะ อะไรอย่างเงี้ย แอช แอช ตลอดนะคะ <laughs> นั่นแหละเราก็เริ่มที่จะแบบเฮ้ยไม่ได้อย่ามาพูดอย่างนี้ได้ไงนี่คืออาหารนะลุงก็พูดแต่ไม่บ่อยนะคะลุงเราบ่นกลับได้ว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยป้าย่าก็มีกลับบ้างโต้ตอบลุงกลับบ้างเอ้ย ไม่เลิกไม่หยุดน่ะมีทางเดียวที่ลุงจะไม่มีอาหารมีกลิ่นในบ้าน คือลุงต้องหาเมียใหม่ แล้วป้าย่าบอกก่อนนะไปหา ถ้าหาเมียไทยนะ ลุงก็ยังจะได้กลิ่นอาหารไทยอยู่ แต่ถ้ายังไม่อยากได้กลิ่นปลาร้าก็หาถามเขาก่อนว่าคุณกินปลาร้าหรือเปล่า <laughs> ป้าย่าพูดอย่างนี้กับลุงนะคะ แล้ว ก็ วาชกูนะคะเชิญเลยนะคะไม่ว่ากันนะคะคนเราเนาะมันถ้าจะอยู่ด้วยกันไม่ได้ด้วยเรื่องอาหารน่ะมันก็จะเป็นปัญหาใช่ไหมคะก็มีอาจจุดเลิกลากันได้แต่ในเมื่อคุณรับเราได้ เราก็รับคุณได้ในบางอย่างอาหารนอร์เวย์ไม่ใช่ว่าจะถูกปากเราทุกอย่างใช่ไหมคะมีบางอย่างก็เราก็รับกลิ่นไม่ได้เหมือนกันกลิ่นมันแรงเหมือนกันแต่เราก็ไม่พูดเพราะว่าเราคิดว่ามันเป็นอาหารของเขาแค่เราเลี่ยงที่จะไม่กินใช่ไหมคะอย่างซอสเซิร์ชอะไรหลายๆอย่างเงี้ยกลิ่นเนื้อกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ชอบป้าย่าเป็นคนไม่ชอบกินเนื้อใช่ไหมเวลาเขาทำเนื้อทำอะไรมันกลิ่นมันแรงเราก็ไม่เคยบ่นไม่เคยว่าก็ทนเอาเพราะว่าเรารู้ว่ามันเป็นอาหารในการกิน นั่นแหละฉะนั้น จนบ่นหลายๆครั้งเนาะอันนี้ป้าย่าเอาที่บ้านมาพูดนะคือลุงแกก็พูดนะหลายๆครั้งว่าเออเหม็นน่ะขอได้ไหมอย่ากินได้ไหมส้มตำปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยถ้าส้มตำไทยอย่างงี้ได้นะแต่ว่าอย่าใส่น้ำปลานะคะน้ำปลานี่เขาก็ไม่ชอบนะทั้งพ่อทั้งลูกนะคะเขาไม่ชอบกลิ่นน้ำปลาเอามากๆเลยเราก็เลยบอกเขานั่นแหละยื่นคำขาดไปนะคะคำขาดที่ป้าย่ายื่น2ข้อ <laughs> แล้วก็คำเสนอคำขาดมั้งคำเสนอนะก็นั่นแหละหาเมียใหม่นะคะแล้วก็ให้เขาถามด้วยว่า กินไหมปลาร้านะถ้ากินก็อย่าเอาเขานะคะป้าย่าบอกลุงอย่างนี้นะคะแล้วก็อย่าไปหาเมียที่กินปลาร้ามาเพราะว่ายังไงคุณก็หนีไม่พ้น เพราะว่าคุณจะเอาคนที่กินปลาร้าคุณก็จะหนีปลาร้าไม่พ้น ฉันไม่สามารถที่จะทิ้งปลาร้าได้ฉันเกิดมากับปลาร้า มีน้องชายป้าย่าบอกว่า ปีแรกเนาะที่ป้าย่ามาป้าย่าเอาปลาร้ามาด้วยนะคะเพื่อนๆเป็นขวดน้ำอ่ะเป็นก็เราขาดไม่ได้น้องชายพูดว่า เอาไปทำไมเนี่ยทำยังก็ไม่เคยกินไม่รู้ซะแล้วมาอยู่บ้านนอก <laughs> ต่างบ้านต่างเมืองมันหายากนั่นแหละน้องชายว่าพอดีน้ำหนักมันเกินแล้วทีเนี้ย ป้าย่าก็อุ๊ยจะเอาปลาร้าออกมันก็เสียดายไงเพราะเอามาแค่3ขวดก็เลยเอาออกขวดนึงเอาไว้2ขวดเขาก็บอกเอาปลาร้านั่นแหละออกก็น้องชายป้าย่าไม่กิน คือ ทำไมเขาถึงไม่กินเขากินแหละ แต่เขาก็ไม่ได้ว่าต้องขาดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเด็กๆมีความหลังเด็กๆกินแต่ปลาร้ามั้ง <laughs> นินทาน้องชาย ลามไปหาน้องชายอะวกกลับมาที่นอร์เวย์เนาะที่บ้านป้าย่านั่นแหละหลายๆคนก็มีปัญหาป้าย่าไปดูหลายๆคลิปเขาก็บอกว่าสามีห้ามกินอาหารไทย สามีไม่ให้กินปลาร้าสามีไม่ให้นู่นให้นี่ บ้านป้าย่าล่ะเป็นไหมบ้านป้าย่าก็เป็นนะคะ ลุงก็เป็นลูกชายลุงก็ยิ่งหนักนะคะ อย่างลูกชายลุงเขาไม่ใช่สามีเรานี่ แล้วเขาไม่ใช่ลูกเรา เราก็บ่นเขามากไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่สามีเราเราบ่นได้บ่นเรามาเหรอเราบ่นกลับนะคะ ลุงนะ นั่นแหละป้าย่าก็เลยยื่นข้อเสนอไปหาเมียใหม่ซะนะคะ แล้วก็แนะนำด้วยว่าอย่าเอาคนที่กินปลาร้าไม่งั้นก็ชีวิตนี้คุณก็ หนีปลาร้าไม่พ้นนะคะ แล้วก็สองให้หาเมียใหม่แล้วใช่ไหมคะป้าย่าก็ยื่นข้อเสนอไปว่า ถ้าเธอนะ ถ้าลุงอ่ะเลิกสูบบุหรี่ป้าย่าเลิกกินปลาร้าได้ ลุงเอาไหมนั่นแหละ ยื่นข้อเสนอกับลุงเลยว่าป้าย่าเกิดมากับปลาร้าทั้งชีวิตละตั้งแต่เด็กละเกิดมาก็ได้กินปลาร้าและพ่อแม่พากินเนาะ แต่ว่าขาดได้ไหมก็ขาดได้นะ บางทีปลาร้าหมดก็ไม่ได้ไป ก็ไม่ได้ซื้อก็ไม่ได้กิน ก็ไม่ได้ใส่ก็ได้ฉะนั้นป้าย่าคิดว่าป้าย่าขาดได้ แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าอุ้ยนะมันอยู่ที่กรรม <laughs> พืช ก็อยากกินไงก็เลยเวลาไปก็ซื้ออะไรอย่างงี้เนาะ แล้วแต่ลุงอ่ะป้าย่าก็ยื่นข้อเสนอไปว่า ลุงถ้าคุณเลิกสูบบุหรี่นะฉันน่ะเลิกกินปลาร้าไปตลอดชีวิตได้เลย ป้าย่าท้าลุงนะนั่นแหละ ลุงก็เลยบอกว่างั้นว่าฉกูเลยนะ <laughs> เห็นไหม ฉะนั้นเขาก็ต้องรับเราได้นะคะ จะห้ามไม่ให้เรากินปลาร้าจะห้ามไม่ให้เรากินของกลิ่นของเหม็นนะมันเป็นไปไม่ได้ อย่างน้ำพริกกะปิมันอร่อยไหมเพื่อนๆว่าอร่อยนะติด มันเป็นรสชาติของคนไทยเรา น้ำพริกกะปิแกงใต้แกงเหลืองนะคะ อันเนี้ยป้าย่าพูดเฉพาะ สิ่งที่บ้านป้าย่าเขา request มาว่าขอได้ไหม <laughs> ขออย่าให้กินได้ไหมนะ ก็ทำให้เขาไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าทำแล้วก็หน้ามึนเอาค่ะ ที่บ้านป้าย่านะป้าย่าก็หน้ามึนค่ะหน้ามึนไม่สนใจหรอกฉันจะกิน <laughs> นั่นแหละเนาะ ฉะนั้นป้ากับลุงเขาก็ไม่ happy นะคะ ลูกก็ไม่ happy เรื่องกลิ่นอาหารป้าย่าเนาะ ก็มา confirm นะคะว่าหลายๆคู่หลายๆครอบครัวนะคะ มีปัญหาจริงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอาหารสามีห้ามจริง แต่เขาไม่ได้บังคับไม่ได้สั่งว่าห้ามกินนะคะ เขาไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้น เขาก็เข้าใจว่าเรามาจากไหนใช่ไหมคะ เขาก็เข้าใจ บางคนอาจจะบอกว่า มีบางคนอ่ะห้ามเลยห้ามให้ซื้อด้วยอันนั้นก็แล้วแต่บุคคลเนาะบางคนเขาก็ใจดำจริงๆอันนี้ต้องพูดนะคะว่าใจดำจริงๆห้ามให้เมียกินอาหารไทยนะคะห้ามจริงๆป้าย่าได้ยินมานะแต่ที่รู้จักก็ไม่มีนะคะส่วนใหญ่เขาก็บ่นกันนั่นแหละตามประสาเขาไม่กินใช่ไหมคะเขาก็บ่นกลิ่นป้าย่าก็จำได้เคยเล่าให้ฟังแล้วเนาะป้าย่าตำน้ำพริกกะปินะคะกลับมาจากเมืองไทยใหม่ๆเนาะตอนนู้นเมื่อหลายปีแล้วนะคะพี่ที่คนไทยแกบอกว่าเออยาย่าพี่นิมนต์พระมาที่บ้านนะก็ถ้าจะทำตักบาตรใส่บาตรอะไรก็มานะป้าย่าก็เฮ้ยเรามีชะอมนะคะเรามีชะอมเราจะทอดชะอมไข่แล้วก็ตำน้ำพริกกะปิป้าย่าก็ลืมคือคิดว่าพระท่านคงอยากฉัน แล้วป้าย่าก็ตำน้ำพริกกะปิใช่ไหม ป้าย่าก็ตำน้ำพริกกะปิแล้วก็ ทำไข่เจียวชะอมไปแล้วทีเนี้ยลุงแกไม่รู้แล้วป้าย่าตักใส่กล่องไป ใส่บาตรให้พระแล้วลุงแกไม่รู้ใช่ไหมแกเห็นแล้วอยู่ในครกป้าย่าก็เอาจานปิดไว้เพราะว่ารีบแต่เช้านะคะเพราะว่าต้องไปใส่บาตรแต่เช้าเอา ปิดจานปิดครกหินไว้นั่นแหละกลับมาหายป้าย่าก็เลยถามว่าอ้าวไอ้น้ำพริกฉันไปไหนเนี่ยลุงบอกว่าฉันเททิ้งแล้วมันเหม็น <laughs> โอ้ยเนาะแต่พูดเรื่องพระนะคะสาธุลูกไม่ได้ไอ้นี่เลยเนาะลืมถามพี่เข้าไปว่าพระน่ะพระคนนอร์เวย์นะคะพระท่านไม่ฉันอยู่แล้ว ดีนะคะที่ยังมีลูกศิษย์มาด้วยเป็นพี่คนไทยเนาะเขาก็เลยว่าโอ้ยดีมากเลยเนาะได้กินน้ำพริกกะปิกับไข่ชะอมทอดลืมไปค่ะว่าพระท่านเป็นพระคนนอร์เวย์นะคะคนนอร์ทนะคะก็เลยตำน้ำพริกกะปิไปถวายพระดูไปย่าคลิปสิลืมนึกจริงๆนะนั่นแหละพอป้าย่ากลับมาบ้านกะจะมากินเนาะเพราะว่าเราจะกินด้วยเราก็เลยตำเผื่อเลยอะไรอย่างเงี้ยลุงเททิ้งโหโกรธมากเลยอะโกรธมากแต่ก็นะตำเอาใหม่ <laughs> ตำใหม่ฉันยังมีอีกเป็นกระปุกทิ้งฉันไปแค่นั้นนะ <laughs> Don't worry <laughs> ไม่ไอ้นี่ฉันหรอกไม่ได้ กินฉันหรอกเนาะ <laughs> ฉันตำใหม่ได้นั่นแหละป้าย่าก็ตำใหม่นั่นแหละค่ะเนาะพูดมาแล้วก็ขำนะคะเรื่องกลิ่นอาหารนะเป็นเรื่องปัญหาในครอบครัวปัญหาในครัวเรือนจริงๆนะ โอเคค่ะหวังว่าคลิปนี้คงจะทำให้เพื่อนๆเพลิดเพลินเนาะแล้วก็ได้คำตอบนะว่าเอ้ยจริงๆเขามีคนแบบนั้นจริงๆเหรอห้ามจริงๆเหรอห้ามจริงๆค่ะไม่ให้กินจริงๆค่ะแล้วแต่คนนะคะว่าจะรุนแรงระดับไหนเนาะโอเคค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ Ha det bra alle sammen เดี๋ยวไปทำน้ำยาขนมจีนน้ำยาเนาะ <laughs> ให้กลิ่นกระชายมันเต็มบ้านไปเลย First thing, don't do it in Norway.
Han sier sånn, han er så sint.
<laughs> Vi får se ikke.
Så han der blanding av han sånn der,
<laughs> Two, kjære. Two.
han med sånn gul dress. Det er klikke.
Nummer two.
Han derre.
Ja.
The first thing is
Altså,
don't eat Thai food.
Thai food the best in the world.
Jeg tror uansett jeg hadde gått for å tatt en prat med han aller først.
It is.
Det blir en prat med Petter, men båndopptakeren er på, ikke sant?
ก็บอกไปซิว่า don't ปลาร้า ikke Thai food.
Da kan du bruke det til noe konstruktivt, for da har du bevis.
No eat
Kunne vist meg litt etter kamera
para.
No eat ปลาร้า
ไม่อร่อย
ไม่อร่อย
Så går det vel an å ta en samtale til
You never try it.
i forkant av dette også, si jeg syns det er ubehagelig å være på jobb og jeg vet at dere ikke ser og jeg liker folk egentlig, men han har tydeligvis problem med at jeg har fått denne forfremmelsen og reagert litt vanskelig på det.
Why you think they are not too good? อังกฤษกับ นอร์เวย์ปนกัน
Men jeg skal prøve å ta tak i det.
It smells bad. It tastes bad.
ไหน
It's rotten food.
Her er i hvert fall mye her kan du si sånn: Dette går over. Det er ikke rådet her. Her må du gjøre noe. Nei, dette går over. Du må innkalle til møter på møter på møter, og båndopptakeren er på.
Next.
Ikke sant? Kan du leie
เอา
50 grader
Next one. Ikke ปลาร้า Next.
Det er verdens største faktisk. Jeg aner ikke.